ทำไข่เจียว เราทำออมเล็ต ผมก็ต้องคอยยกกระทะขึ้นนั่นแหละ ไม่งั้นมันก็จะ ไอ้นี้เกินไป ร้อนเกินไป โอเค นี่ก็ โอเค เดี๋ยวเราก็ต้องรีบคนแล้วนะเนี่ยมันเริ่มเสร็จตัวแล้วฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่เป็นออมเล็ตนะ เนี่ยมันให้มันเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันก็จะ เริ่มให้เราม้วนได้ไงฮะ นึกออกมา มันก็จะค่อยๆเสร็จตัว นี่ แล้วผมก็จะใส่ชีสลงไป ใส่ชีสน่ากินมาก เดี๋ยวผมจะเริ่มม้วนละ น่ากินนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะเอาจานออกมาจริงๆจานแบนๆก็น่ากินอยู่นะ ผมว่า โอเค แล้วก็ขอพริกไทยสักหน่อย เป็นคนชอบกินพริกไทยไม่รู้ทำไม สวัสดีนะครับ 2,000 กว่าคนนะครับ ผมก็ยังทำอาหารทานเหมือนเดิมนะในช่วงเที่ยงๆแบบนี้ แล้วก็ชวนทุกๆคนคุยไปด้วย เช็คเช่นเดิมแบบนี้นะฮะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนน่าจะ มีความสุข happy นะครับกับงานหรือว่าอะไรก็ตามที่ทุกคนทำกันอยู่นะฮะ ส่วนผมก็มีออมเล็ต นะ ใส่เห็ดใส่ ชีส ทาน no carb ไร้แป้งเหมือนเดิมนะครับก็ high protein ว้าวอร่อย อร่อยเลย สำหรับวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับเราจะไม่มีโดมแคสนะฮะเราจะเปลี่ยนการไลฟ์เนี่ยเป็นไลฟ์ของ No Logo Reunion Live Session จะเป็นการกลับมานะฮะเจอกันอีกครั้งในรอบ15ปี ของวงดนตรีที่ผมเป็นหนึ่งในสมาชิกก็คือวง No Logo นะครับ วันอาทิตย์นี้สมาชิกดั้งเดิมเลยนะครับทั้ง4คน Original Member จะมานั่งพูดคุยนะครับแล้วก็ เล่นเพลงสดๆนะครับให้ทุกคนได้ฟังกันด้วย ก็ จริงๆอยากจะชวนทุกคนเข้าไปนั่งดูแหละ สักแบบ5บัตร5ใบนะครับใบละ2ท่านแบบเนี้ย ก็ไม่รู้จะใช้กติกายังไงดีอยากได้แบบ hardcore fan จริงๆไปนั่งดูกัน คิดว่าน่า จะสนุก ใครชอบโนโลโก้ในสมัยนั้นบ้างใครทันบ้างกดหัวใจให้ผมหน่อยนะครับ จริงๆก็ แต่ละคนก็แยกย้ายเนาะไปมีหน้าที่ไปอะไรของตัวเอง พอวันหนึ่งที่ทุกคนเริ่ม settle down นะครับเริ่ม อย่างมือกลองมือเบสก็มีลูกไปแล้วเนาะ มือกีตาร์ก็ เสียดายว่าเจ็บนะฮะเจ็บ มีปัญหาอุบัติเหตุ สะโพกหลุดก็ต้องไปรักษาตัวอยู่พักใหญ่นะตอนนี้ก็กลับมาแข็งแรงเรียบร้อยนะครับน้องหญิงเรา มีคนบอกไข่ในตู้เย็นยังไม่กินเหรอคะกินไปแล้วนะครับ อ๋อที่อยู่ในตู้เย็นที่เพิ่งแช่เมื่อกี้ยังครับ ยังไม่กินก็จะกินประมาณ คืนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทำง่ายเร็ว แล้วก็อร่อย นะฮะ แนะนำเลย ใครอยากได้แบบพลังงานสูงๆแล้วก็ ไม่มีข้าวเลยนะ มีคนบอกทานอย่างคะ <laughs> ทานไข่ออมเล็ตนะครับ ยิ่งออมเล็ตก็เหมือนไข่ยัดไส้ของฝรั่งอ่ะแหละ อันนี้ก็ สไตล์แบบ ลูกครึ่ง <laughs> ไม่ฝรั่งทีเดียว ก็ไทยๆด้วย แต่ไทยชีส แค่นี้ครับเราก็อิ่มอร่อยแล้วแล้วเดี๋ยวก็จะพร้อมเตรียมตัวขับรถออกไปเพราะเดี๋ยวเรามีเทรนต่อ มื้อใหญ่มื้อหลักก็จะเป็นอีกหนึ่งมื้อที่เดี๋ยวจะกินช่วงบ่ายเลยนะฮะ อย่างที่บอกไปนะครับก็จะดูได้ที่นี่เลยวันอาทิตย์นะครับประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ ทาง TikTok Official ของผมนะฮะ ส่วนใครถนัดบ้านอื่น ออนทุกบ้านนะครับออนทุกบ้าน วันนี้ไม่ได้เปิดเพลงนะครับเพราะว่า รีบละ แล้วก็ โต๊ะแน่นไปหมด <laughs> มีทั้งเห็ดทั้งกระป๋องน้ำอะไรเต็มมั่วไปหมดเลยเนี่ย หลายคนถามทำไมช่วงนี้ไม่ไลฟ์เช้า ฝุ่นเยอะ พอตอนเช้าผมยังไม่ไปวิ่งเลยเพราะว่าผมจะไปวิ่ง9 โมงเลยช่วงเนี้ย รอให้พอแดดมาแล้วฝุ่นมันเริ่มคลี่คลาย แต่ประเด็นคือร้อนมากไง วิ่ง9 โมงนี้คือเหมือนเที่ยงเลยอะ ร้อนแบบ สรุปฝุ่นดีขึ้นแต่ว่าแดดหนักกว่าเดิม ก็ไม่รู้ว่า อันไหนวะ PM อาจจะ ดมแล้วสะสมระยะยาวแต่ถ้า heat stroke นี่คือวูบแล้วไปเลยอะ <laughs> ไม่รู้อันไหนจะดีกว่ากัน อันนี้ก็ตบ เป็นน้ำมะพร้าวนะครับก็เป็นสวนจากแถวสัมพราน คุณพ่อตาพี่หลังแกจะซื้อมาให้นะครับมาเป็นทลายเลยก็ ถือว่าเป็นอิเล็กโทรไลต์ธรรมชาตินะครับ ใครที่บางทีไม่อยากกินเป็นพวกอะมิโนต่างๆแบบเนี้ยที่ต้องชงกินอย่างเงี้ย ก็แนะนำว่าน้ำมะพร้าวหลังแบบวิ่งเสร็จอะ work มากนะฮะ มันเป็นอิเล็กโทรไลต์แบบธรรมชาติ ผมคิดแล้วว่าเดี๋ยวจะมีสักวันหนึ่งกินกับโดมเนี่ย มาเน้นเมนูแบบเป็นเรื่องเป็นราวกันแบบ กันเลยดีกว่า ถ่ายให้เห็นกันไปเลยว่า ทำยังไงกันบ้างนะครับในเมนูที่ผมว่าอร่อยทำง่ายและที่สำคัญต้องเป็น carnivore diet หรือคีโต นะครับอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็ต้องไม่มีข้าวด้วย นะ โอเค ผมว่า วันนี้ ได้ฤกษ์ที่เดี๋ยวผมจะต้องออกไปลุยต่อนะฮะกับเทรนเนอร์ของผม ซึ่งเทรนเนอร์รู้สึกจะคิวแน่นกว่าผมอีกนะ ผมงงเหมือนกันเทรนเนอร์คิวทองมาก <laughs> นะฮะก็ไม่อยากไปสายเพราะว่า เดี๋ยวสายแล้ว มันจะล้นกันไปหมดเลยนะแล้วเขาก็จะเบียดด้วย มีคนบอกมาไวไปไว ใช่ครับวันนี้รีบนิดนึงนะครับเวลาไม่ค่อยมีเพราะไปวิ่งสายด้วยเลยมาไลฟ์สาย จะหนีฝุ่นแหละแต่ว่า แดดหนักกว่าฝุ่นมากไม่รู้เนี่ย2 ช้อนอันนี้ก็เอาไว้กินตอนเล่นนะฮะ เพราะผมว่าวันนี้ก็น่าจะโดนจัดหนักอีกเช่นเดิม คิดว่าน่าจะเป็นหลังนะวันนี้ น่าจะเป็นหลัง น่าจะเป็นหลังกับขาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ อยากได้น้ำเย็นๆมีไหมเอ่ย โอเค ขอเย็นๆอีกสักอันหนึ่ง อันนี้ก็เอาไว้ไปกินเป็นเหมือน post workout นะฮะ มันก็ช่วยแหละเพราะในนี้มันมีคาเฟอีนด้วย มันจะเป็นแบบ ช่วยกระตุ้นเราอะ โอเค พร้อมรบ ต่ออีกหลังจากวิ่ง ต้องเอาถุงมือไปหน่อยนะฮะเพราะว่ายกแล้วเจ็บมือนะ ก็ใช้ของอันเนี้ยเยี่ยมทนมาก คือ10ผมใช้มาประมาณ10ปีแล้วอะ10กว่าปีอะคู่เนี้ย ไม่ขาดไม่อะไรเลยนะฮะแล้วก็มันก็รัดมาถึงข้อแบบ เนี่ย มันพันข้อมาอย่างนี้เลยอะ นึกออกไหมดีมากแนะนำไม่ได้โปรโมทหรือ ให้สปอนเซอร์มาโฆษณาอะไรแต่ดีจริงนะฮะ แล้วอีกอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือแจ็คเก็ต ขอหยิบไอ้แจ็คเก็ตสีดำที่แขวนอยู่หน่อยได้ไหมจ๊ะที่มันเป็น ยี่ห้อเดียวกันเนี่ยจ้ะ thank you ค่ะ โอเค วานน้องแก้วนะฮะ พี่ผ้าบางๆอ่ะจากแก้ว <laughs> 2,700 คนนะครับเชื่อว่าตอนนี้คงเบรกเที่ยงกันอยู่นะครับโดมก็จริงๆวันนี้เริ่มมาตั้งแต่ช่วงประมาณ8 โมงเช้าแล้วนะครับออกไปวิ่งที่สวนเบญมาพยายามหลบฝุ่นแต่ว่า พอสายฝุ่นน้อย น้อยลงจริงๆแต่แดดแรงมากนะฮะเมื่อกี้คุยไปแล้วไม่รู้ว่า heat stroke ไปก่อนเลยหรือว่า <laughs> จะดม PM ไปเรื่อยๆจนแบบปอดเจ๊งอะไรเงี้ยก็ไม่รู้อันไหนจะ <laughs> work กับกันนะฮะแต่เชื่อว่าถ้าเกิดได้วิ่งแบบเช้าๆเลี่ยงแดดแล้วไม่มีฝุ่นนี้จะ perfect ที่สุดที่สุดจริงๆนะ ก็มาลุ้นกันพรุ่งนี้วันเสาร์ผมว่าที่สวนน่าจะคนเยอะด้วย ก็หวังว่าอ๋อขอบใจจ้าแก้ว นะฮะก็หวังว่าฝุ่นจะไม่เยอะ โอเค ผมได้แจ็คเก็ตเรียบร้อยเพราะว่าที่ฟิตเนสมันหนาวนะครับก็ ต้องห่มหน่อย จะได้ ไม่หนาว โอเคเรียบร้อย งั้นวันนี้กินกับโดมนะผมลาทุกคนไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมจะมีนัดกับเทรนเนอร์คิวทองของผมนะ คิวแน่นจริงๆนะเดี๋ยวผมจะสายเขาเพราะว่าเราจะเริ่มกันบ่ายโมงนะครับก็โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับพรุ่งนี้นะครับก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเฮ้ยพรุ่งนี้วันเสาร์ไม่มีดิพรุ่งนี้ไม่มีนะเราไม่มีไลฟ์จะไปเจอกันอีกทีวันอาทิตย์เลยนะครับที่นี่ด้วยนะ TikTok โดมปกรณ์ลัม Official นะครับจะเป็น live session กับวง No Logo นะพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมีเพลงนะมาเล่นสดๆไม่ว่าจะเป็น2คนนะ Paranoid นะครับยินดีอย่างนี้นะครับ โอ้อีกหลายเพลงเลยฝันดีโอ้เยอะเลยที่ทุกคนเคว้งคว้างอะไรแบบนี้นะครับที่จะเอามาเล่นกันให้ฟังก็ ถ้าเกิดใคร ชอบโนโลโก้แล้วในวัยเด็กแบบความทรงจำแบบ nostalgia อะไรแบบนี้เนาะยังโหยหาในมุมที่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดคนที่ตอนนี้อายุประมาณ30ต้นๆกำลังแบบทำงานเนี่ย ตอนโนโลโก้กำลัง peak ๆเขาน่าจะกำลังเริ่มอยู่ประมาณปีหนึ่งเข้ามหาลัยพอดีเลยนะครับก็เชื่อว่าน่าจะทำให้ภาพเก่าๆในชีวิตในรั้วมหาลัยกลับมาไม่มากก็น้อยเดี๋ยววันอาทิตย์นี้เราเจอกันในไลฟ์นะใครถนัดบ้านไหนก็บ้านนั้นเลยนะครับบ้านแดงบ้านฟ้าหรือแม้แต่ที่นี่นะครับ TikTok Channel ของผมก็ไลฟ์ทุกบ้านเหมือนกันวันนี้กินกระโดมนะครับไปก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไป train ต่อวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ